สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านครับ พบกับผมช่างตุ่น Mirage อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ BMW X4 ที่เป็นตัว M Sport นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารถคันนี้มาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกันทีเดียวนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้เป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเน้นคุณภาพเสียงและเบสให้กระหึ่มเลยทีเดียวนะครับ แล้วซึ่งเน้นงานติดตั้งแล้วก็เน้นไฟด้วยนะครับ ซึ่งคันนี้ก็เลยช่างตุ่นจัดให้เป็นชุด Alpine บวก Amp Mercury นะครับ แล้วก็เซ็ตลำโพงเนี่ยเป็นของ Alpine นะครับ แล้ว sub จะขายไม่ได้เลยสำหรับ Ground Zero ตัวที่เป็น SPL ตัวนี้นะครับ ซึ่งให้คุณภาพเบสที่หนักแน่น จนหาที่สุดไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่างานติดตั้งจะสวยขนาดไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอกย้ำสำหรับการติดตั้งในรถ BM ว่านี่คืออีกหนึ่งผลงานของ Mirage Audio นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมงานติดตั้งกัน แล้วก็รับฟังคุณภาพเสียงกันเลยทีเดียว เชิญเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ หลังจากได้ชมงานติดตั้งและได้รับฟังคุณภาพเสียงกันไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สุดยอดนะครับสำหรับใครที่อยากได้ทั้งสไตล์ Hi End และสไตล์เบสหนัก ๆ แบบนี้ในรถ BM ติดต่อเข้ามาได้ที่ Mirage ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ